คุณว่าปืนไหนในเกม Arena Breakout เนี่ยคิดว่าแบบ แรงและแต่งคุ้มที่สุดนะครับ ที่จะประหยัดเงินของเรานะครับ แถมกระสุนต้องแรงด้วยนะครับ ผมขอแนะนำนี่เลยครับผม T03 นั่นเองครับผม ถ้าถามว่าทำไมผมถึงเลือก T03 ครับ คือผมรู้สึกว่ามองเป็นปืนที่มัน ถูกไหมผมให้ดู ผมแต่งผมดูปืนเปล่าๆมานะ ราคาอยู่ที่ 100,000 ครับ ถ้าเปรียบเทียบปืนอื่นอย่างเช่นว่าทำไมไม่ลองไปเล่น AR ดูครับ ผมให้ดู AR ไหน มันราคาถูกกว่านะครับ แต่ทุกคนต้องคิดด้วยนะครับว่า เราซื้อปืนเราต้องซื้อกระสุนครับ คลิปนี้คือผมจะแนะนำปืนที่ทั้งถูกแต่งถูกและกระสุนต้องถูกด้วยครับ แถมต้องแรงด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อเราไปเปรียบเทียบระหว่าง AR นะครับ กระสุน AR นะครับ เม็ดละ 5,400 นะครับ นี่เห็นไหม มันเม็ดละ 5,400 ครับ เพื่อเปรียบเทียบของกระสุนที่3ครับ DV12 นะ นี่ มันต่างกันถึง 1,000 นะครับ แต่ นี่คือราคาที่สูงสูงนะสำหรับตอนนี้นะครับ แต่มันเคยลดถึง 2,000 นะครับทุกคน ก็เป็นกระสุนที่แรงมากๆครับ ยิงเซต6แบบแป๊บเดียวนะถ้าได้ยิงนะ <laughs> มันแรงจริง มันแรงจริงครับ แล้วเปรียบเนี่ยดูราคา มัน 5,400 กับ 4,200 อ่ะ 4,200 นะ มันขึ้นรถนะครับ อันนี้กระสุนเนี่ยมันขึ้นรถง่ายมาก นั่นแหละ ผมแนะนำ และอีกอย่างหนึ่งคืออัตราการลั่นมันไม่ได้แย่เลยนะครับทุกคน คือเปรียบเทียบกับปืนที่เขาฮิตตอนนี้ก็คือ AEK เนี่ย อ่ะ ผมให้ดู 78 AEK มัน 800 ใช่ไหม กับ T03 8 700 อ่ะ ทุกคนดู มันแบบ มันต่างกันแค่100เดียวอะและ AEK กระสุน AEK อ่ะ คุณไปใช้ AEK อ่ะ เนี่ย 6,600 เนี่ย คุณไปซื้อไหม30 เม็ดก็เท่าไหร่ เนี่ย ผมให้ดู 30 เม็ดอ่ะ ผมให้30 เม็ดนะ 190,000อ่ะ แพงไม่แพง แล้วถ้าคุณไปซื้อ DB12 นะ 30 เม็ด มันต่างกันแบบนิดเดียว แต่ผมแนะนำแบบราคาถูกไง เข้าใจไหมครับ ถูกอ่ะ ถูกๆเลยอ่ะ เอาถูกๆนะ เนี่ย AK ผมเปรียบเทียบ AK เลยนะ อันนี้ผมมีอยู่แล้วนะ ผมก็เลยแบบ เดี๋ยวผมเอาแบบ new build เลย new build new build new build ไง ไม่เอา นี่ แต่งแบบ แต่งเขาแต่งกันนะอะแต่งประมาณนี้ แม็ก เอาแม็ก30ก็พออะแม็กผมให้แม็ก30อะ แต่งแบบที่เขาเล่นกันเลยนะ นี่ทุกคน อันนี้คือแต่งที่เขาเล่นกันนะ นี่ แบบเนี้ยปกติเขาจะเล่นแม็ก50กันไงอันนี้คือผมเอาแม็ก30แล้วนะมันยังผมให้ดูราคา 200,000 อันนี้ขนาดผมมีปืนแล้วนะทุกคน ถ้าคุณคิดว่าผมไม่มีปืนผมต้องซื้อเท่าไหร่ อันนี้แบบแต่งที่เขาเล่นกันเลยเล่นแบบกันเลยท้าย120,000เนี่ยเนี่ยมันแต่งกันอย่างนี้เลยที่เขาเล่นกันพวกเส้นหกเส้นหกอ่ะเนี่ย ผมมีเผื่อมี340,000 350,000นะทุกคนปืนมันราคาแพงนะเอาตรงถ้าไม่คราฟอ่ะ แล้วผมเปรียบเทียบให้ระหว่างกับ ปืน T03 ที่แต่ง จัดเต็มนะครับ อันนี้ผมไม่มีปืนนะ อันนี้ปืนไม่มีนะ นี่ซื้อใหม่ ผมให้แต่งแล้วนะแต่งสุดๆแต่งสุดๆนะ แต่งสุดๆที่เล่นได้เลยนะที่แบบ เอาแบบตึงๆนะ ผมใช้จับอีกแล้วกันผมจะไม่ใช้จับเทป นี่เอาเป็นอันนี้ 300,000แต่ผมแนะนำ ที่จะแต่งนะครับอันนี้คือแต่งสุดๆของมันอาจจะแพงหน่อยนะสำหรับทุกคน แต่ ผมจะแนะนำที่ถูกสุดๆครับถูกสุดๆนะ ทุกคนไม่ต้องใส่ท้ายครับปืนมันนิ่งอยู่แล้วนะครับไม่ต้องใส่ท้าย ไม่ใช่ไม่ใส่ท้ายคือใส่ท้าย แบบเบี้ยมของมันอะปกติมันปาก muzzle ใช้เป็น10,000เดียวพอนะครับราคาถูกหรือไม่ใช้เลยก็ได้นะถ้าคุณแบบคิดว่าคุณแบบ คุมปืนนิ่งพอแต่ว่ามันนิ่งอยู่แล้วปืนมันอะ นี่ เนี่ยแต่ประมาณนี้เอากิบถูกสุดเลยอ่ะนี่ผมแนะนำแต่งวันนี้ นี่ ราคาประมาณ อ่ะให้ดู150,000ครับครึ่งหนึ่งนะครับบอกเลยว่าลดมาครึ่งหนึ่งครับเมื่อกี้300,000นะ320,000นะอันนี้ลดมาครึ่งหนึ่งนะแต่งเท่านี้ นั่นนะครับ อ่ะเราไปดู กันใน โหมดอันนี้ก่อน เอาเรามาอยู่ในสนามฝึกกันแล้วครับนี่ ผมให้ดู DV12 นะ อ่ะเริ่มด้วยที่ความนิ่งของปืนก่อนนะครับไม่ใช่ผมขอ test กระสุนด้วยอันนี้เกาะเขียวนะ เกาะเขียวทุกคนนะเอาเป็นเกาะนี้เลยก็ได้เกาะที่เขาฮิตกันเซต6ใช้กัน นี่ test แล้วนะเดี๋ยวปรับ นะครับนัดที่1 2 3 4 5 6 6 นัดนะครับ6 นัดนะ คือเอาตรงๆเราไม่ได้ยิงไปทีละนัดอยู่แล้วนะครับปืนเรามันเป็นปืน Assault Rifle ครับเราต้อง auto อยู่แล้วนะครับอ่ะ เห็นไหม เนี่ย แป๊บเดียว เร็วนะหัวนะ2 3 3 เม็ดเท่านั้นนะ เข้าหัวเลย1 2 3บางครั้งก็4บางครั้งก็3เม็ด2 3 ประมาณ4เม็ดสำหรับหัวนะหัว6นะอันนี้หมวก6นะ4เม็ดนะครับ เหมือนเปรียบเทียบกับ snipe มันก็จะเม็ดเดียวนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นปืน Assault Rifle นะครับมันไม่เม็ดเดียวอยู่แล้วแต่ถ้ามาเข้าหน้า แต่ถ้าเป็นเซตที่เจอบ่อย ผมให้เจอบ่อยเลยนะเกาะ5เกาะ5ดำมันไม่มีป่ะ เอาเป็นเกาะ5ที่แบบดีสุดแล้วกัน นะไป เกาะ5นะ1 2 3เม็ด แล้วถ้าผมกดสมมติว่าเจอคนปุ๊บ เห็นไหม ใช่ไหม ใช่ไหม เอา5เอา5 5ผมให้ไหน หัว5นะ2เม็ด ปืนมันแรงครับผมแบบ จริงบางคนมันอาจจะไม่ชอบนะแต่บางคนแบบที่ชอบแบบอันนี้ผมแนะนำสำหรับคนที่แบบหาปืนนะครับบางคนอาจจะไม่ชอบแบบว่าเฮ้ย H4 มันดีกว่านะครับผมว่าใช้ H4 A1 ดีกว่าครับเอาตรงนะผมว่า H4 A1 อ่ะผมว่ามาใช้ DB12 ดีกว่า และปืนมันก็ถูกกว่า H4 ด้วยนะครับเอาตรงถ้าไปใช้ H4 A1 อ่ะผมบอกเลยว่า patch เนี้ย H4 A1 มันเล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่คุณเจอเซต6เนี่ยคุณบอกเลยว่าเอาตรง เหมือนคุณเอา HP ไปยิงมันอ่ะมันยิงยากครับถ้าไม่ได้ยิงฟรีอ่ะเอาตรงถ้าจะไปเจอเซต6อ่ะเซต5ก็แบบถ้าเซต5เดียวกันอาจจะสู้ไหวครับแต่ต้องเหลี่ยมเยอะนิดนึงเพราะว่า A1 มันแรงไหมมันแรง แต่มันไม่ได้แบบขนาดนั้นไงถ้าคุณไม่ใช้995แล้วเสริม995ผมรู้สึกว่าผมไปเล่นมาเนี่ย20เกม30เกมนะที่ผมเล่นมาเนี่ย มันยิงล้มอ่ะเข้าใจไหมมันถ้ามันไม่ยิงหัวมันยิงแพทเนี้ยมันยิงล้มหมดนะทุกคนผมเดี๋ยวก่อนจะไปให้ดูไฮไลท์นะครับนี่ผมให้ครูดูการ auto นะ ว่ามันนิ่งไม่นิ่งนะครับเดี๋ยวพอให้ดูเอาระยะนั้นนะ ทุกคนอันนี้ผมไม่ได้ขยับเมาส์เลยนะอ้าวผมไม่ได้ขยับเมาส์ผมกดเฉยๆอันนี้ผมยกเมาส์ขึ้นเลยนะ เห็นไหมมันดีดช่วงแบบ มันดีดตอนช่วงแบบประมาณ5นัดแรกอะ แรงถีบมันจะมีช่วงแค่นี้ ทุกคนแบบเนี่ยผมไม่ได้ยกเมาส์แล้วเมื่อกี้เนี่ยผมอันเนี้ยไม่ได้ยกเมาส์เลยนะไม่ได้ขยับเมาส์เลยนะ มันจะดีประมาณช่วง 4-5 นัดแรกเท่านั้น ผมกดค้างเลยนะ นี่เห็นไหม แต่ยังไงคุณไปเล่นจริงคุณก็ต้องคุมปืนครับอันนี้ผมคุมปืนแบบนิ่งๆสุดๆเลยนะ นี่ ยังนิ่งอยู่ดีครับตรงๆแล้วถ้าคุณไม่ใส่จับเอียงหรือจับเทพสุดเนี่ยบอกเลยว่าแทบจะไม่ต้องส่ายแบบนี้เลย ไม่ต้องส่ายแบบนี้เลย อะล่ะ ไม่เชื่อผมใช่ไหมผมให้ไปดูครับ
Got him.
ก็ทุกคนคิดเห็นยังไงกับปืนนี้กันบ้างทุกคน อันนี้ผมเล่นให้ดูไฮไลท์อาจจะน้อยหน่อยเพราะว่าส่วนมากก็แตกอย่างเดียว <laughs> แตกอย่างเดียวเลยไม่ได้ แบบไม่มีไฮไลท์ มีไฮไลท์น้อยนะครับ แต่ผมตัดมันมีไฮไลท์เยอะแต่ว่าผมตัดมาที่ว่าประสิทธิภาพปืนของมันนะครับ ความนิ่งของมันความที่แบบว่ามัน แบบอะไรเอา semi-auto แบบโหดนะ เคาะทุกคนผมว่าปืนนี้มันไม่ต้องเคาะหรอกเอาตรง full auto ไปเลยนะครับ มันเมื่อกี้เห็นไหม ไอในไฮไลท์อ่ะก็อาจจะเห็นว่ามันนิ่งมากนะขนาดแบบผมมาแต่หัวมันยิงง่ายมากขนาดแบบผมกดค้างไปเลยเห็นไหมมันยิงหัวแล้วมันแตกง่ายมากกระสุนมันแรงมากเลยหมวกหกนี่อาจจะ ยิงเยอะหน่อยแต่ว่าอร่อยแน่นอน <laughs> นั่นแหละครับก็คิดเห็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับผมโอเคเลยกระสุนถูกและแต่งไม่ค่อยแพงมากเลยไม่แพงสักมันไม่แพงจริงๆกับปืนมันราคาถูกครับทุกคนเอาง่ายๆปืนมันราคาถูกก็เนื้อหาในคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ผมก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ด้วยครับผมเป็นช่องใหม่นะ ขอความกรุณาติดตามกันด้วยนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย